เอาล่ะ ผมพูดไปตั้งนาน พูดคนเดียว เอาใหม่ คุณสโลยินดีต้อนรับทุกคนกลับเข้าสู่ Coral Island นะคะ วันนี้ทุกคนมาเจอกับผมในเทศกาลปลูก ป่า ผืนสุดท้ายของ Purple Wood นะครับ ลุงนายกเทศมนตรีก็บอกแล้วว่าป่านี้เป็นป่าผืนสุดท้ายของ Purple Wood แล้วที่เราจะปลูกกัน ซึ่งเป็นป่าผืนที่ใหญ่ที่สุดนะครับ ให้ทุกคนช่วยร่วมมือร่วมใจกันปลูกด้วย ผมจะคอยดูนะว่าผมจะเป็นคนเดียวที่ต้องปลูกหรือเปล่า บทพูดก็เดิมๆนะครับทุกคน เพราะงั้นที่ผมพูดไปคนเดียวเมื่อกี้ <laughs> คือรู้เลยอ่ะไม่ได้อัดนานอ่ะโปรแกรมอัดมันชอบแบบว่า ลืมไมค์ผมอ่ะไม่รู้เป็นไร ผมลืมเช็คด้วยแหละ คือแบบ ลืมว่าไม่ได้อัดนานไง โอเค ไม่เป็นไร ขึ้นมาอยู่บนนี้ทำให้ฉันคิดถึงการได้อยู่ในทะเลจัง หมายถึงการสำรวจทะเลน่ะ มีพิรุธพิราบประเดิม บ่ายวันนี้นายเป็นยังไงบ้าง บ่ายแล้วเหรอ เรามาตั้งแต่8 โมงเลยไม่ใช่เหรอ พี่ควิน วันนี้พี่จะปลูกต้นไม้หรือเปล่าฮะ ผมชอบที่นี่มากกว่าที่ชายหาดนะเนี่ย อ๋อ พี่ควิน เคยรู้ไหมว่าแมลงกับหนอนก็อาศัยอยู่ในต้นไม้นะ แหม่ ตอนนี้ก็รู้แล้วสิ วันนี้ฉันกับเอมิลี่ซื้อเมล็ดเดียวกัน นี่มาปลูกเหมือนกัน ได้ออกไปเที่ยวนอกเมืองบ้างก็รู้สึกดีเหมือนกันนะ เปลี่ยนบรรยากาศบ้างนี่ดีต่อจิตใจอยู่ อ่ะ มาอีกแล้ว ฉันเตรียมชาเขียวไว้มาดื่มด้วยกันนะ นายเตรียมอะไรมาหรือเปล่า นี่เลยผมเตรียมลูกอมแสนอร่อย มัวคุยอะไรกันอยู่น่ะ รีบปลูกเร็วๆสิ ต้นไม้น่ะ ระวังคอยดูให้หนักดาบอยู่ข้างกายด้วย ไม่มี monster หรอกครับ ฉันมาที่นี่บ่อยๆ แต่ไม่ใช่เพราะมาปลูกป่าหรอกนะ น่าจะหาสมบัตินะ โถเอ้ย พื้นที่ตรงนี้ห่างไกลผู้คนเกินไป บรรยากาศคล้ายที่ไร่ของนายนั่นแหละ ไร่ที่คุณจะต้องไปอยู่เหรอครับ ยังไง แต่ก็ต้องไปอยู่นะ แต่ก็ต้องไปอยู่ไม่ใช่ ทำไมผมหัวโตจังวะ แต่ก็ต้องไปอยู่ไม่ใช่เหรอ แบบเนี้ยผมไม่ <laughs> ผมแบบไม่อยาก ผมอยากแต่งแต่ว่า แบบไลฟ์สไตล์เขาอาจจะแบบว่าไม่เข้ากับไร่ผมแบบกลัวเขาลำบากอะไรแบบนี้ ชาวไร่ นายหน้าตาดีมากนะ แต่ว่านายกำลังยืนบังวิวทิวทัศน์อันสวยงามที่อยู่ด้านหลังนายน่ะ ดูนั่นสิ ขอโทษครับคุณลุง อันนี้ก็ไม่รู้จะซื้ออะไร ลองนึกดูสิวอลเตอร์ การให้ทุนสนับสนุนเครื่องปลูกต้นไม้อัตโนมัตินี้แค่นี้ ขนหน้าแข้งคงไม่ร่วงหรอก วันนี้เขาจะเสนอโปรเจกต์ใหม่ๆให้ลุงวอลเตอร์ทุกเทศกาลเลย คุณแลนดี้คุณพ่อ แลนดี้มีข้อเสนอที่น่าสนใจ มันทำให้เลือดในกายนักลงทุนที่เกษียณอายุแล้วของฉัน กลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้ง ใช่ไหมล่ะแลนดี้ โอ้ย การเดินทางนี่เหนื่อยขึ้นทุกวันทุกวัน แต่วิวจากบนนี้ก็สวยงามเหลือเกินนะ <coughs> ยังไงฉันก็ไม่มีทางชินกับการนั่งเรือ ฉันรู้สึกเหมือนจะอ้วก เราพยายามทำให้งานไม้ของเราทุกชิ้นมีความยั่งยืนให้มากที่สุด นั่นคือเหตุผลที่ฉันมาที่นี่เพื่อ ร่วมปลูกต้นไม้เหล่านี้เสมอ เป็นการตอบแทนธรรมชาติจริงไหม รู้สึกอุ่นใจที่ได้เห็นผู้คนพยายามปลูกต้นไม้ทดแทนสิ่งที่ใช้ไป มันจะช่วยให้สัตว์ป่าเจริญเติบโตได้เช่นกัน เราต้องตระหนักถึงระบบนิเวศทั้งหมดด้วย วิธีง่ายๆอย่างหนึ่งที่เราทุกคนสามารถสร้างความแตกต่างได้คือการปลูกต้นไม้ ฉันรู้สึกถึงอากาศบริสุทธิ์ที่กำลังจะตามมา พี่มิลลี่ ดีใจที่ได้เจอนายนะ วันนี้ดีมากจริงๆ เราจะไม่เห็นความเปลี่ยนแปลงในทันที แต่หวังว่าเราจะสามารถเห็นความแตกต่างที่เรากำลังสร้างได้ทันเวลานะ เอาขึ้นไม่ได้ การปลูกต้นไม้เป็นผลดีต่อสิ่งแวดล้อม ใช่ไหมนะ ฉันอดใจแทบไม่ไหวที่จะได้ลงมือปลูกต้นไม้สักที โหสุดยอดอะทุกอย่างดูใกล้มากเลย ผมมองเห็นแม้กระทั่งก้อนหินข้างล่างนู่น หนูอยากตัวโตให้เหมือนต้นไม้ ฉันได้บอกคีล่ากับลูกชายของเขาให้เบาลงสักนิด เราไม่อยากให้ผู้คนแตกตื่นเพราะมัวแต่กลัวสัตว์ประหลาด ปลวกของนายอยู่ไหนล่ะ พื้นที่บริเวณนี้ได้รับฝนมากอยู่ ซึ่งเป็นเรื่องที่ดีเพราะว่าการปลูกป่านั้นต้องการน้ำที่สม่ำเสมอ พี่ชอบใจร้ายกับผมนะผมบอกคนนี้แน่ บอกคนนี้แน่ความลับพี่อะแอบชอบเขาใช่ไหมล่ะ แม่ วันนี้ฉันได้คุยกับทุกคนที่นี่ ทุกคนที่อยู่บนเรือ ฉันผิดหวังมากเลย ฉันไม่ได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆเกี่ยวกับใครเลย ไม่เลยสักนิด แม่ดูพวกเราสิ ช่วยกันปลูกป่า โดยเริ่มจากสวนหลังบ้านของพวกเรา ฉันภูมิใจ ภูมิใจในตัวเธอจริงๆ วันนี้อากาศดีจริงๆเลยนะ เรามาที่นี่เพื่อให้มั่นใจว่าทุกอย่างราบรื่นดี แล้วก็เพื่อปลูกต้นไม้ด้วย รอเดี๋ยวนะขอฉันพักหายใจหน่อย กว่าจะมาถึงตรงนี้เหนื่อยเหลือเกิน ร้อนก็ร้อน ฉันว่าฉันต้องออกกำลังกายมากขึ้นแล้วล่ะ ถ้าหากไม่ใช่เพราะการกระทำของเรา เราก็ไม่จำเป็นต้องทำเช่นนี้ เราไม่ได้หมายถึง ฉันไม่ได้หมายถึงนายกับฉัน เฮ้ย ฉันหมายถึงพวกมนุษย์ทุกคน บางครั้งเราก็ไม่รู้จักขอบเขตของตัวเอง ไม่นะสกอต การสัมผัสได้ถึงธรรมชาติคนละความรู้สึกกับเวลาที่ธรรมชาติกำลังบอกอะไรเรา นายจะลงไปตรงนั้นกับฉันไหมอ่ะ เดี๋ยวฉันเดินไปด้วย ได้แต่ถือพั่วนะ อาจจะแกว่งๆนิดหน่อยอะยังไงก็ ระวังหัวไว้ด้วย ได้ขึ้นเรือลำนั้นวันนี้ทำให้หัวนึกถึงอดีตนึกถึงพ่อ การที่เรือนั่นเคลื่อนไปตามสายน้ำ สายลม รู้สึกดีมากเลย นานแล้วนะที่ไม่ได้ขุดดินขนาดนี้น่ะ สภาพลิลลี่ดูแย่มากเลยทั้งๆที่ฉันเป็นคนขุดน่ะ แล้วก็เหลือแค่ลุงผู้ใหญ่คนเดียวปะ QUINZ หวังว่า นายจะเตรียมตัวมาพร้อมนะลุยกันเถอะ โอเคน่าจะครบละปะ โอ้โห ปึ๊บ อยู่ทีมเดียวกับคนแก่แล้วก็ คนป่วย คุณหมอที่เป็นภูมิแพ้ คงจะมาทำอะไรแบบนี้ไม่ได้สินะ เพราะว่าน่าจะเป็นฝุ่น ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวผมทำเอง ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวผมทำเอง แล้วก็เด็ก แล้วก็เฮ้ยช่วยกันหน่อยดีวะหนุ่มๆ หรือว่าความจริงแล้วมองในอีกแง่หนึ่งคือทุกคนทำเสร็จแล้วดูจากถุงขยะที่ถือกันคนละถุงสองถุง ดูจากการพักกินน้ำ เหลือผมคนเดียวที่ไปอู้มาแล้วเพิ่งมาทำ แหมคิดแบบนี้แล้วก็ ขอโทษนะครับเดี๋ยวผมจะรีบทำเลยครับผมจะรีบทำเลยครับพี่ๆ พอดีว่าไป ร่วมงานตอนเช้ามันไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ครับพี่ เอาเดี๋ยวอันนี้เขาขุดไว้แล้วนี่หว่า ผมไปขุดของเขาเฉยเลย ถ้าเราอัพพั่วที่ ใช่ไหมจอบถ้าเราอัพจอบที่มันสามารถ ขุดหลายๆช่องได้มันคงจะสบายกว่านี้แต่ว่านี่มันคือการปลูกป่าอันสุดท้ายละ แล้วผมก็ไม่มีความคิดที่จะอัพจอบด้วยเพราะว่า ทำไมชอบหยุดพูด เพราะว่า ไร่ของผมมันค่อนข้างลงตัวแล้วไง โอ้โห ช่วยครับนะผมช่วย อาชีไปอยู่ไกลๆนะ เดี๋ยวด้ามมันตีหน้าเอา ทุกคนแล้วก็เป็นอะไรไหมถ้าเกิดว่าผมจะใช้ โมเดลนี้แทนโมเดล 3D เพราะผมขี้เกียจ ต่ออันเนี้ยกล้องอะ แล้วผมก็ชอบอันนี้มากกว่า ไม่ก็เป็นกัปตันจริงๆไงใช่ไหมคุณลูกเรือทั้งหลาย อันนี้อันสุดท้ายแล้วเปล่า โอเคต่อไป ปลูก ชึบ ตรงไหนอีก คุณหมอก็จามไม่หยุดเลย ใส่แมสสิครับ ทำไมไม่ใส่แมสมา16 17 18 19 20 21 22ถ้าเกิดใครอยากดูแต่งงานอาจจะ ต้องรอหน้าหนาวเลยนะครับผมรู้สึกว่าอยากแต่งหน้าหนาว ตอนแรกว่าจะแต่งหน้าร้อนเพราะว่า หญ้ามันดูสวยดี แบบมันดูแบบหญ้าสวยดอกไม้สวยอะไรแบบเนี้ยแต่ว่าหน้าหนาวก็น่าแต่ง ผมตื่นเต้นที่ อันนี้เขาบอกว่าเป็นส่วนสุดท้ายแล้วใช่ปะแล้วแบบถ้าปีหน้าก็คือปี4ใช่ปะ มันจะ เป็นยังไง งานเทศกาลปลูกต้นไม้ เราทำได้แล้วเราได้ปลูกป่าเพอร์เวอร์วูดกันเสร็จสมบูรณ์แล้วนะ ไว้ปีหน้าเรากลับมาที่นี่อีกครั้งเพื่อมาชมความอุดมสมบูรณ์ที่ยิ่งใหญ่ไพศาลของผืนป่าเพอร์เวอร์วูดแห่งนี้กันเถอะ และในสำหรับวันนี้เราเดินทางกลับเพอร์เวอร์วูดและไปพักผ่อนกันดีกว่า ทุกคนทำได้ดีมากๆเลย เย้ โอเค quest เสร็จแล้ว ปะเดี๋ยวผมพากลับไปดู ที่บ้าน น้องไข่น่ารัก แล้วก็ นั่น น้องคนนี้ชื่อลีโอนะครับ เพราะว่าน้องตาสีส้มสีเหลืองคล้ายๆแมวผมก็เลยให้น้องชื่อลีโอ นี่น้องเกิดมาจากตรงนี้ ตอนแรกผมคิดว่าน้องยังไม่โต เพราะว่าน้องโผล่ออกมาแค่ครึ่งเดียวใช่ไหม เอาผมมี footage แต่ว่ามันไม่มีเสียงผมทั้งๆที่ผมพูด เดี๋ยวแปะให้ดู แล้วก็สิ่งที่เปลี่ยนไปในไร่ผมอีกก็คือสตรอเบอรี่ผมโตแล้วนะครับ แต่อาจจะย้ายมาอยู่ตรงนี้ เพราะว่าอันนี้มันมีสีแดง2อันไง แล้วก็ ในคอกสัตว์ของผมนะครับ เฮ้ย ทำไมน้องข้างนอกอ่ะ เดี๋ยวทำไมน้อง ไม่ได้ตา น้องไม่ได้ตุยหรอกใช่ไหม ทำไมน้องนอนข้างนอกอ่ะ อ๋อหลับเหรอ <laughs> น้อง นี่ผมมีที่เก็บเกี่ยวอัตโนมัตินะครับ ในที่สุดนะ ในที่สุดก็ทำสักที มันก็จะสบายขึ้นนะ มีแค่2อันนี้นะ อันนี้ยังไม่มี แต่เดี๋ยว วันหลังจะทำทางเดินมั่ง ทางเดินตรงนี้ เพราะว่ามันเป็นหญ้าหมดเลยอ่ะ อาจจะ หาน้องยาก เมื่อกี้ก็แบบน้องไปนอนอยู่ในหญ้ามองไม่เห็น โอเค แล้วตรงนี้ ก็ ไม่มีอะไรเปลี่ยนแค่เปลี่ยนจากไอปลาไหลเป็น ปลากระเบนนะครับผม เพราะว่าได้มาจากการไป ขุดเหมือง แล้วในนี้ก็ มีเปลี่ยนป้ายใช่ไหมนะ ทุกคนเห็นตอนที่ผมแต่งอันนี้ไปแล้วใช่ปะ มีเปลี่ยนป้ายนะครับ ก็คือ ซีซั่นต่อไปต่อไปเรื่อยๆเนี่ย ผมจะปลูกแค่พวกนี้นะ นี่พวกนี้เท่านั้น อันนี้คือทั้ง4ซีซั่นรวมกันแล้วนะ คือจะปลูกแค่นี้ เพราะว่าอันนี้มันคือให้เงินเยอะที่สุดแล้ว รู้สึกอยากขยายเครื่องจักรปั่นผ้าเหมือนกัน แต่ว่า ทางเดินมันจะแคบลงนะครับ ก็ให้เท่านี้แหละ แล้วก็ ฝั่งนี้ ก็เหมือนกันนะครับ พวกที่ได้จากอันเมื่อกี้ก็จะเอามาใส่ ฝั่งนี้นะ เอาเครื่องหมักมาไว้ในนี้แล้ว แล้วก็สิ่งที่ผมพลาดก็คือผมเอาชีสวิลมาหมักทุกอย่างเลย เนี่ยทุกอย่างเลยก็คือชีสนมวัวเอามาหมักทุกอย่างเลย แต่ว่าถ้าเป็นไปได้ก็คือใช้แค่ชีสวิลนมแพะนะครับ กับชีสนมแพะ เนี่ยมันจะได้เยอะกว่า แล้วก็พิโก้ผมจะเอาแค่ดอกกระหล่ำดอง ความจริงอยากจะเอาแค่ระดับออสเมียม แต่ไม่เป็นไร ฝั่งนี้มันไม่ค่อยมีของจะมาใช้อยู่ละ น้ำผัก แล้วก็อันนี้ก็จะใส่แค่ อันนี้ โอเค ข้างนอกนี้ผมก็รอให้น้องเขาเสร็จอยู่ ก็มีบางอันที่เริ่มทยอยเสร็จไปแล้ว ก็มีอันนี้ที่เหลือ2วัน อันนี้เหลือ1ไม่ใช่1ไม่ใช่2วันดิ ประมาณ6วัน โอเค เอาเดี๋ยวผมติด อันนี้ก็น่าจะประมาณ ซีซั่นหน้า ก็น่าจะเสร็จแล้ว ช่วงฤดูร้อนอะ เขาก็น่าจะ เอาออกได้หมดแล้ว แล้วก็มาดูอีกทีว่าตรงนี้ผมน่าจะแต่งเป็นสวนสนุกนั่นแหละ อันนี้มีน้อย งั้นเอาใส่อันนี้ก่อนแล้วกัน อันนี้ดูจะมีให้ทำเยอะ โอเค ขายของ ขายของ ผมอยากรู้ว่าแล้วน้องนอนยังไงอะ แล้วน้องนอนที่ไหนอะ หรือน้องจะเดินไปอย่างนี้ไม่นอนเลยเหรอ นอนในบ้านหมาก็ได้นะ หรือนอนในบ้านก็ได้ ผมมีที่นอน เอ็กซ์ตร้าเยอะมาก น่ารักคุยน้องกับน้องใครได้แบบ infinity โอเคครับสำหรับ วันนี้นะคะ ก็จบไปเท่านี้นะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูนะคะ ไว้เจอกันใหม่ part หน้า บ๊ายบายครับ น้องไข่มาส่งด้วย ส่งทุกคน ไปนอน ลีโอ ตอนแรกจะเขียนชื่อน้องเป็นภาษาไทยแต่ว่า สัตว์ใน บ้านผมมันเป็นชื่อภาษาอังกฤษหมดเลยนะครับ ทุกคนเลย ก็เลยให้น้องชื่อภาษาอังกฤษ เย้ อีก7วันก็จะฤดูร้อนแล้ว แล้วเรากลับมาเจอกันที่ฤดูร้อนนะคะ บ๊ายบายอีกรอบ